ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเกม FC Mobile อีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกัน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอะไหล่เทรนนักเตะอยู่ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ นี้มีโปรโมชั่นอยู่เพียงกดติดตามทางร้านจะแถมให้ ห้า ตัวทันที มา ไม่รีรอมาจัดแพ็คแรกกันเลย รอบนี้สองแสง หนึ่งแสงผ่าน และ ไป โอ้ เหรียญอีกแล้ว ต่อเลย แพ็คไหนดีว่า มาเดี๋ยวจัดชุดรวมประจำวันเลย ขายไม่ได้นะ แต่เรทเปอร์เซ็นต์การออกมันก็ออกดีกว่าเยอะ ไปก่อนเลยอะไร แสงที่หนึ่ง รอบนี้ตามสูตร ซ้ำเหมือนเดิม สอง และ ไป เฮ้ย เราวอล์กมาว่ะ โปรตุเกส แอล ดับเบิลยู บาซ่า เฟลิกอีกแล้ว ไม่ต้องวอล์กได้ไหมเนี่ย มาเราไปแลกเปลี่ยนกันต่อเลย เปิดแพ็คนี่มันประเดิมมาได้เหี้ยมากเลยนะ ไปก่อนเนี่ย อินากิ คุโบะ ไปให้หมด และไป กูทีเผลอ แล้ววอล์กมาแล้ว ฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม มาดริด คามาเวงก้าอีกแล้ว คันเซโร่เนี่ยมาบ่อยนะ ไปแลกเปลี่ยนกันต่อเลย แลกเปลี่ยนเล็กเนี่ย เอาตัวขายไม่ได้ไปแลกให้หมดเลย แล้วกูทีเผลอด้วยรอบเนี้ย ไป แล้ววอล์กมาแล้ว โอ้ อาร์ ดับเบิลยู อินากิอีกแล้ว อีเหี้ยเอ้ย มาทำไมอ่ะ มา เปิดแพ็คต่อเลย หัวร้อนจัดๆ รอบนี้ใช้สูตรเหมือนเดิม ไป กูหลอกมัน โอ้ เหรียญอีกแล้วเหรอ กี่รอบแล้ว แต่เปิดคลิปมานี่ยังไม่มีเหี้ยเลยนะ มาเดี๋ยวจัดชุดรวมประจำวันต่อ ขอดีๆนะรอบเนี้ย สุดจะทนกับคนอย่างมึงอะ <sighs> เครียด แสงที่หนึ่ง ผ่านไปแล้ว แสงที่สอง ไป แล้ววอล์กมาว่ะ สเปน แอล ดับเบิลยู บินเบา โอ้โห นิโควิลเลียน แต่ก็ได้อยู่อ่ะ กูเอาไปแลกอ่ะ แลกหมดอ่ะ ไม่สนอ่ะ ผมเปิดแพ็ค Dynamic ไปหมดแล้ว มา เดี๋ยวจัดแพ็ค TOTS สิบ จัดให้หมดเลย อย่างน้อยก็เอาอะไรไปแลกอ่ะ แล้วกูแลกด้วยอะไรเนี่ย แสงที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ตามสูตรไป ไป โอ้โห เก้าสิบเอ็ด เลวานว่ะ มาข้างหลังนี่ลุ้นอยู่ แต่กูว่ามาก็เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย เห็นไหม พูดไปหยกหยก มา เดี๋ยวจัดต่อเลย แสงที่หนึ่ง ผ่าน แสงที่สอง รอบนี้สามแสงเลย สาม ไป เฮ้ย รอบนี้วอล์กมาว่ะ โปรตุเกส แอล ดับเบิลยู โอ้โห กูรู้แล้ว เฟลิก แต่ยังดีนะ ยังได้เก้าสิบสามเนี่ย อย่างน้อยก็ได้แลกได้ เจ็ดเอ็ม อ่ะ จะขายไม่ออกอ่ะ ไปเลยเนี่ย นั่นไง อะไรล้วนเนี่ย ข้างหลังเนี่ย มา แพ็คสุดท้ายแล้ว รอบนี้สามแสง แสงที่หนึ่งผ่าน แสงที่สอง และ ไป โอ้ หนักเลยว่ะเนี่ย ได้เก้าสิบ อันนี้ไปเลย กูไม่สนมึงแล้วข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราแลกใหญ่ต่อเลย เกลือชิบหายเลยวันเนี้ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แสงที่หนึ่ง ผ่าน แสงที่สอง ขอสามแสงนะ แพงนะจ๊ะเนี่ย และ ไป วอล์กมาแล้ว โอ้ เบลเยียมอีก ซี เอ เอ็ม กูข้ามเลย เวนนาเกนเนี่ย อันนี้ก็เป็น challenge เสาร์อาทิตย์นะ แสงที่หนึ่งผ่าน รอบนี้ตามสูตร อย่าทำให้กูผิดหวัง สอง ไป เราวอล์กมาเป็น ที วาย ว่ะ เนเธอร์แลนด์กุลิตเปล่า อาร์ บี ฟิมปง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ และตัวใหญ่ yes ห้าสิบ เอ็ม อะ ร่ำรวยกันเลย มา เดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนต่อเลยอันนี้รหัสรอง ดูดิว่าจะได้ตัวใช้งานไหม เอาตัวขายได้ไปแลกแม่งเลยอะไรผมหมดแล้ว รอบนี้ ไปที่สองแสงตามสูตร แสงที่หนึ่งผ่านไปแล้ว แสงที่สอง และไป วอล์กมาแล้ว โอ้ รู้เรื่อง ไอ้เหี้ยอินากิอีกแล้วเนี่ย มากับเจ้านะ มา ไม่รีรอ เราไปแลกใหญ่กันเลย เนี่ยไปให้หมดอะพวกอะไรเนี่ย รอบนี้ขอไปตามสูตรเหมือนเดิม สองแสง ขอซ้ำหน่อย เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรกูอะมันใช้ได้ไหม หนึ่งแสง แสงที่สอง และไป แล้ววอล์กมา เนเธอร์แลนด์ เอส ที ว่ะ ไอคอน โยฮันครับ ในที่สุดกูก็ได้นะ yes แต่ปัญหานี่คือมาร์คเคกูหมดแล้วเนี่ย วิลาล่อหมดเลย โอ้โห ไส้ข้างในนี่โบจัด เดี๋ยวเราจัดข้อเสนอประจำวันกันต่อเลย ในที่สุดรหัสนี้กูก็ได้นะโยฮันครับ แต่รหัสหลักนี่คือทรงกูต้องซื้อแล้ว ไป โอ้โห เหรียญอีกแล้ว แต่ให้อภัยได้ ได้โยฮันครับมาแล้ว ไป ชุดรวมประจำวัน ไปก่อนเลยอะไร กี่แสงดีรอบนี้ หนึ่งแสง ตามเซนส์เลื่อน แสงที่สอง และไปกูตามสูตร วอล์กมาว่ะ ฮอลแลนด์ อีกแล้วเหรอ ใช่เปล่า โอ้ย จุกกูนะ ตอนแรกยังนึกว่าจะได้ตัวที่สองแล้ว โอ้เป็นเดยองว่ะ ไอ้เหี้ยนี่ตัวจุกนี่ว่ะ อ่ะ ไปต่อที่รหัสหลักกันเลย หลังจากรหัสรองได้ของดีไปแล้ว มาดูดิว่ารหัสหลักเราจะสามารถตามไปได้ไหม แสงที่หนึ่งผ่านไปแล้ว แสงที่สอง ไป เฮ้ย วอล์กมาว่ะ ฝรั่งเศส ตำแหน่งอะไร ซี เอฟ แอด กิสมันว่ะ เก้าสิบแปด yes กิสมัน โอ้โห กว่าจะได้นะตัว เก้าสิบแปด เนี่ย ดีใช้ได้เลยแพ็คนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นหน่อย อ่ะ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนต่อ แลกใหญ่เนี่ย รหัสหลักเรานะ ยังต้องการโยฮันคัพอยู่ดีว่ะ ไม่อยากซื้ออะ ขอตัวฟรีได้ไหม ของฟรีอะ ไปก่อน และรอบนี้แสงเดียวพอ ไป กูจุกมัน ทีเผลอจะเป็นยังไง ฝรั่งเศส กิดมันเปล่า ซี ดี เอ็ม มาดริดว่ะ คามาแวงก้าอีกแล้ว เนี่ย เจ้าคันเซโลก็มาบ่อยนะ มา เดี๋ยวเราเปิดแพ็คกันต่อเลย ไปที่แพ็คแรกเลย ข้อเสนอประจำวัน รอบนี้ตามสูตรสองแสง แสงที่หนึ่ง ผ่าน แสงที่สอง และไป โอ้โห ทำไมแพ็คขายได้มึงเป็นแบบนี้วะ ฮะ ไป ไดนามิกนี่มันรีแล้ว มา ราคาพอเอื้อมถึงนะ ไดนามิกเนี่ย ต้องจัดมั่ง สามแสงไปรอบเนี่ย แสงที่หนึ่งผ่านไปแล้ว แสงที่สอง และ ไป โอ้ มึงหนักเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โห หัวกูปวดไปหมดแล้ว มา เดี๋ยวรอบนี้กูทีเผลอเลย ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยบ้านกูไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ย มาไปที่ชุดรวม limited เลย ไป และกูไปเลย ทีเผลออีกแล้ว วอล์กมาแล้ว โอ้โห หมดคำจะพูดกับอีเหี้ยนี่แล้ว อินากิวิลเลียน มาก็เป็นอะไรอ่ะ ได้เก้าสี่ต่ำสุดเลยอันเนี้ย มา เดี๋ยวจะไปตีฟานได แต่อันดับแรกต้องล่อก่อน ไปก่อนตัวแรก ไปแล้วตัวที่หนึ่ง ราบลื่น จิ้มรัวๆก่อน จิ้มรัวๆ ไป ตัวที่สองก็เรียบร้อย มา จิ้มรัวๆต่อ เรียบร้อยอีกตัว มาขออีกตัวตัวสุดท้ายจะไปหวดฟานไดละ ไป ราบลื่นว่ะ ไป นี่กูเอาชัวร์ก่อน เดี๋ยวเหมือนวีล่าเหมือนซีดาน ล่อแม่งหลายๆตัวเนี่ยนี่เอาจริงแล้ว กดรัวๆรัวๆไป และไป เอาค้างอีก โอ้โหเกมมึงเกรียนกูเปล่า กูอัดเลยอีกตัวหนึ่งอะ สี่ตัวก็สี่ตัวกูตีเทียตัวแล้วไป yes ได้ใช้สักทีฟานไดแดงเนี่ย มาเดี๋ยวเปิดแพ็คต่อเลยฉลองฟานไดแดงเลย และ ไป โอ้โหเปิดแพ็คนี่ไม่ได้เหี้ยเลยนะหลังๆนะ มาเดี๋ยวแลกใหญ่กันต่อเลย และ หนึ่งแสง รอบนี้สองแสงไหม และ ไป วอล์กมาแล้ว สเปนว่ะ ซี เอ็ม จิโรน่า โอ้โหไม่รู้จะดีใจเลยไหมเนี่ยอเล็กกาเซีย ไอเวนนาเกนเนี่ยหลายตัวแล้วนะ มาทำเหี้ยอะไร มาต่อที่รหัสรองกันเลย เนี่ยมีเพชรเหลืออยู่ สี่พัน เนี่ยจัดแม่งเลย ข้อเสนอประจำวัน TOTS และ ไปกูแสงเดียวเท่านั้น โอ้โห เหรียญอีกแล้วเหรอพี่ มาเดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันเลย ขอดีๆได้ไหมรอบเนี้ย แลกเปลี่ยนใหญ่ด้วยนะ เวนนาเกนเนี่ยเอาไปให้หมดเลย หนึ่งแสง แสงที่สอง และไป เฮเลวอล์กว่ะ สเปนว่ะ เอส ที ด้วย ไอคอน โอ้โหราอูลกอนซาเลส นี่รหัสรองนะเนี่ย แลกได้ดีกว่ารหัสหลักเยอะเลยเนี่ย ดีเลยสวย อี พี นี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ